และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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  ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญเติบโตอย่างมีความสุข ปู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 
ตอนที่ 15 เกมฝึกซ้อมของเด็กๆ
วันนี้ไปดูกันว่าปูปูและเพื่อนตัวน้อยของเขาทำอะไร
สวัสดีเด็กๆ อรุณสวัสดิ์
สวัสดี
ขึ้นมาเลยทุกคนปูนปูนเย้ ว้าว เอาล่ะทุกคนพร้อมกันหรือยังพวกเรา GOGOBUS ปูปูเดินทางอย่างปลอดภัยปูนปูน
วิ่งแข่งวิ่งแข่งโดบี้แข่งวิ่งฮูลาฮูปพรุ่งนี้เราอยู่ทีมเดียวกันนะ
อ๋อไม่เอาอ่ะนายอ่ะวิ่งช้าอย่างกระเต่า
นี่ไม่ช้าหรอกฉันจะวิ่งสุดแรงเกิดเลยล่ะ
ได้งั้นพวกเราอยู่ทีมเดียวกัน
ทีมไหนสามัคคีกันทีมนั้นก็จะวิ่งเร็วกว่าเพื่อนนะปูนปูน
โอ้
ฉันได้ยินทุกคนคุยเรื่องวิ่งแข่งฮูลาฮูปทุกคนจะเข้าร่วมการแข่งขันไหม
พรุ่งนี้เรามีงานแข่งขันกีฬา
ว้าวต้องสนุกแน่เลยปูนปูน
อ๋อปูปูวันนี้พวกเราต้องฝึกซ้อมนายจะมาดูไหม
ฮะไปสิฉันจะไปช่วยเชียร์ปูนปูน อรุณสวัสดิ์คุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
ว้าวว้าวว้าว อรุณสวัสดิ์
แซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้า
คุณครูแซนดี้เราอยากเชิญปูปู่มาดูแมตช์ฝึกซ้อม
งั้นดีเลยจ้ายินดีต้อนรับ ปูปูตอนทำการแข่งขันเธอช่วยจดเวลาได้ไหม
ด้วยความยินดีครับ ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิตอนบ่ายจะกลับมาเชียร์ทุกคนแล้วกันนะปูนปูน
ปูปู
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะ
ลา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  ถึงเวลาแล้ว เฮ้ย อ่าฮ่า เฮ้ย ฉันจะออกเดินทางแล้ว สคูบัสปูปูมาถึงจุดหมายแล้วปูนปูน ฮะเกมฝึกซ้อมของเด็กๆเริ่มขึ้นแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยจ้ะ
สู้นะสู้สู้สู้นะ เรื่องเล่นฮูลาฮูปเนี่ยฉันเทพกว่าใครเพื่อน
เดอร์บี้ทีมรบไดโนเสาร์ไม่เคยแพ้ใคร
ทุกคนฟังสัญญาณเตรียมตัว
1
2 3
เริ่มได้
โดบี้แพนดี้แน่จริงก็ตามมาเด้
สู้สู้กับแพนดี้เดินช้าจัง พี่ชาย
แพนดี้เดินเร็วๆหน่อยเรารั้งท้ายแล้วนะ
ได้ฉันจะใส่เกียร์เร่งเครื่องแล้วนะ
โดบี้
ฮะ โดบี้นายเป็นไรไหม โดบี้มือของนายมีเลือดไหลแล้ว
มือเหรอ ฉันเจ็บมือจังเลย
แย่แล้วต้องรีบทำความสะอาดแผล
ไว้เป็นหน้าที่ผมสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูนเหตุการณ์ตอนนี้พวกเราควรเรียกหา คุณหมอปูปู
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องปิดราง GOGOBUS ปูปูปิดราง
มือของโด บี้บาดเจ็บ พวกเราจำเป็นจะต้องช่วยโดบี้ทำแผล ผู้ช่วยการแพทย์เราควรใช้โหมดรถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปูปฏิบัติการปูนปูน
คุณหมอปูปูฉันเจ็บจะตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวนะฉันจะรีบตรวจบาดแผลนายเดี๋ยวนี้แหละ เครื่องสแกนการแพทย์ทำงาน อ๋อโชคดีที่มันเป็นแค่แผลถลอกภายนอกไม่บาดเจ็บถึงกระดูกปูนปูน
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลย โดบี้ฉันจะช่วยนายลดอาการปวดบวมนะ ก่อนอื่นต้องล้างแผลก่อน ทุกคนรู้ไหมการฆ่าเชื้อมีผลดียังไงเอ่ย
ฮะ
ฉันรู้ฆ่าเชื้อโรคได้
บ๊อบบี้พูดถูกเผงเลยการล้างแผลจะฆ่าเชื้อโรคและป้องกันแบคทีเรียบาดแผลจะได้ไม่ติดเชื้อ และนอกจากล้างแผลมีวิธีไหนที่ช่วยทำแผลได้อีก
อ๋อฉันรู้ติดพลาสเตอร์ไง
โดบี้ตอบได้ดีถูกต้องเลยการติดพลาสเตอร์ช่วยปกป้องบาดแผลป้องกันไม่ให้เลือดออก เรียบร้อยปุนปุน
พลาสเตอร์ในแบบฉบับคุณหมอปูปู ขอบคุณนะคุณหมอปูปู
ฮ่าฮ่า สุขภาพของทุกคนมีผมเป็นผู้ดูแลปุนปุน
โดบี้พวกเราจะยังแข่งวิ่งต่อไหมฮะ
แข่งสิ แต่ว่า ฉันไม่อยากจับคู่กับแพนดี้แล้ว
ฮะ โธ่ โดบี้เพราะอะไรล่ะ
เพราะนายเหยียบเท้าฉันฉันถึงได้หกล้มอ่ะ
โดบี้ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจเหยียบนาย
เพราะนายนั่นแหละ
เพื่อนรักจะไม่ทะเลาะกันนะปุนปุนฉันเห็นหมดแล้วล่ะตอนแรกโดบี้วิ่งเร็วมากเลยแพนดี้ตามไม่ทัน ต่อมาแต่พอแพนดี้เร่ง speed ก็ดันเหยียบโดนเท้าโดบี้เข้า ฉันรู้ตอนนี้พวกนายไม่สบายใจฉันมีวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้ละ
ฮะ วิธีอะไรงั้นเหรอ
พวกเราวิ่งไปท่องคำขวัญไป
คำขวัญเหรอ
ปูปูพูดถูกจ้ะพวกเราไปหยิบฮูลาฮูปแล้วเตรียมแข่งขันกันเถอะนะ
พวกเราทำพร้อมกันยกเท้าซ้ายไปข้างหน้า
ยกเท้าซ้ายออก
ใช่แบบนั้นแหละ แล้ววางลง
วางลง
จากนั้นก็ยกขาขวาออก
ยกขาขวา
แล้ววางลง
วางลง
ดีมาก ขั้นต่อไปเดินตามจังหวะฉันพร้อมๆกันนะ1 2 1 1 2 1 1 2 1 ซ้าย1 9และขวา1 9ซ้าย1 9และขวา1 9
สนุกดีแฮะ
1 2 1 1 2 1ซ้ายขวาซ้ายซ้าย1 9ขวา1 9เราใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว
เย้ถึงเส้นชัยแล้วเราไม่หกล้มด้วย
แถมไม่ได้กินบ๊วยด้วย
บ๊อบบี้เพราะเราวิ่งเร็วกว่าเดิมอีกเก่งนะเนี่ยเรา
มันก็แง่ละ
ทุกคนพยายามดีมากนะปุนปุนโดบี้แพนดี้เมื่อกี้พวกนายวิ่งเร็วมาก ร่วมมือกันอย่างดีเลย
ขอบคุณนะปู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 ฉันกับคลายก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะ
ใช่แล้วทุกคนวิ่งเร็วมากเลยจ้ะ โดยเฉพาะโดบี้กับแพนดี้ที่ร่วมแรงกันจนเข้าเส้นชัยในที่สุดเก่งมากเลยจ้ะ
เก่งเหนือใครปุนปุน
แพนดี้เมื่อกี้ฉันเหวี่ยงอารมณ์ใส่นายฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกโดบี้พรุ่งนี้เรายังคู่กันอีกไหม
ก็ต้องใช่สิพวกเราเป็นคู่หูกันนี่นะ
โดบี้คนเก่งคือคู่หูฉัน
สถานีเกล็ดความรู้
เด็กๆรู้ไหมการร่วมมือจะก่อเกิดพลังและช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้จ้า
ปุน
ร่วมกันทำการทดลอง ร่วมกันขนย้ายสิ่งของ ร่วมกันแข่งกีฬา
ถ้าเพื่อนๆให้ความร่วมมือกันจะทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นและสนุกยิ่งขึ้นครับ
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้าบ๊ายบายเด็ก
ๆบ๊ายบายนะทุกคนตอนที่ 16 ผมจะเป็นกัปตันเรือ
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์นะเด็กๆทุกคนขึ้นรถเถอะปุนปุน
ขึ้นรถขึ้นรถ
ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
สกูบัสปูปูเดินทางอย่าง ปลอดภัย
ออกเดินทางไปเกาะซินไห่แล้ว
ว้าวดีใจจังเลย
คุณครูแซนดี้บอกว่าจะพาทุกคนนั่งเรือของคุณปู่ไปเกาะ
ใช่แล้ว
เรือคุณปู่ของคุณครูเหรอ
เป็นเรือพายเล็กเก่าหลายสิบปีเลยจ้ะแต่ยังคงแข็งแรงมากตอนครูเป็นเด็กก็นั่งเรือนี้ไปเกาะซินไห่นะจ้า ที่เกาะนั่นมีป่าชายเลนผืนใหญ่มีหาดทรายขาวและเปลือกหอยแสนสวยด้วยจ้ะ
ว้าวหนูอยากไปเก็บเปลือกหอยจัง
คุณครูแซนดี้ผมจะเป็นกัปตันเรือคอยพายเรือเอง
คุณครูแซนดี้ผมก็อยากพายเรือฮะ
ฮะ
ได้สิจ๊ะ
ได้เล่นแล้ว
ได้เล่นแล้ว
แต่ที่สำคัญคือต้องปลอดภัยไว้ก่อนจับราวให้แน่นไม่วิ่งหยอกล้อกันนะจ๊ะ
เราทราบแล้ว
สคูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน ว้าว วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนานฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิงั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ปูปูขอบคุณนายมาก
ปูปูขอบคุณนายมากนะ
ไว้เจอกันจ้าเด็กๆ
แล้วเจอกันนะปูปู
เด็กๆทุกคนจ้าวันนี้เราจะนั่งเรือจากท่าเรือนี้กันจ้า
เฮ้ยดูโน่นสิ
อ๋อลูกปลาเพียบเลย
โอ้ปลาใหญ่ก็มีนะ
ว้าว ฉันเอาอาหารปลามาด้วยแหละ
ฮะ
บัลลี่
มาเร็วมาเร็วรีบมากินเร็ว
ปลาเยอะแยะเลย ว้าว ลูกปลาฉนากซนจัง
โดบี้จ๊ะลูกปลากำลังเตือนนายอยู่ว่าการเล่นน้ำไม่ปลอดภัยนะ
แต่คุณครูฮะเมื่อไหร่เราจะได้พายเรือล่ะฮะ
นั่นสินั่นสิกัปตันบ๊อบบี้รอไม่ไหวแล้ว
ก็ได้แล้วใครก่อนดีเอ่ย
ผม
โดบี้บ๊อบบี้ใครจะพายก่อนจ๊ะ
ผมพายก่อน บ๊อบบี้นี่ไม้ของฉันนะฉันเป็นกัปตัน
ไม่ใช่
ฉันก่อน
เองก็กัปตันนะมีหน้าที่พาย
เฮ้ยฉันก่อน ฉัน
โดบี้บ๊อบบี้อย่าแย่งกันสิมันอันตรายนะ
เป็นคนพายอะ
นายปล่อยก่อนสิ บัลลี่บัลลี่
มีแก่งหินกับสายน้ำวน
ทำยังไงดีทำยังไงดี
ไม่มีไม้พายเราก็พายหนีไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องกังวลจ้ะ คนที่ทั้งน่ารักและฉลาดอย่างคุณครูแซนดี้ต้องมีทางออกแน่ โอ๊ย ครูหมดแรงแล้ว
คุณครูเรือเข้าไปหาน้ำวนแล้ว
คุณครูฮะบัลลี่กำลังจะโดนน้ำวนเขมือบแล้ว ยังไง
มีเหตุฉุกเฉินครูต้องเรียกปูปูแล้ว กดเรียกปูปู
ลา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  มีเหตุร้ายเกิดขึ้นปูนปูน เหรอ อาฮ่า เฮ้ยฉันมาแล้ว
ปูปูไม้พายของเราตกลงไปในน้ำแถมบัลลี่จะถูกน้ำวนเขมือบแล้ว
ฮะเข้าใจแล้วครูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวทางพร้อมใช้เครื่องบินรางนาโน GOGOBUS ปูปูบินรางดาว
ไม้พายคุณครูแซนดี้ตกลงไปในน้ำและบัลลี่กำลังมีอันตรายกู้ภัยบนน้ำเราควรเลือกใช้โหมดเรือกู้ภัย ปูปูแปลงร่าง กัปตันเรือปูปูปฏิบัติการปูนปูน ว้าว เฮ้ย
คุณครูแซนดี้พวกเราจะถูกน้ำวนเขมือบใช่ไหมคะ
ดีซี่ไม่หรอกจ้ะปูปูกำลังมาช่วยพวกเราแล้ว
ปูมาแล้ว
กัปตันเรือปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปูพวกเราเข้าแก่งหินแล้ว และนั่นบัลลี่จ้ะพวกเราจะโดนเขมือบแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับกัปตันเรือปูปูจะกู้ภัยเดี๋ยวนี้ล่ะ ก่อนอื่นผมจะต้องล็อกตำแหน่งเรือไม่ให้เคลื่อนที่แล้วใช้ห่วงยางอัจฉริยะลากตัวบัลลี่กลับมา หาเจอแล้วหินโสโครกยักษ์ห่วงยางอัจฉริยะยิงได้ ว้าว ขั้นต่อไปก็ช่วยบัลลี่ เฮ้ย
ตอนนี้ห่วงยางดึงกลับไม่ได้ดึงกลับไม่ได้ตอนนี้ห่วงยางดึงกลับไม่ได้ดึงกลับไม่ได้
ฮะ บัลลี่ แย่แล้วกัปตันเรือปูปูทำการสลับโหมด เรือดำน้ำปูปูปูนปูน บัลลี่ฉันกำลังมาช่วยแล้ว เก่งที่สุดเรารีบขึ้นผิวน้ำกันเถอะ เอ๊ะ ใบพัดฉันติดสาหร่ายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยฮะบัลลี่ใกล้จะทนไม่ไหวแล้ว ฉันต้องรีบสลัดมันทิ้ง เรือ ฮะ ลูกปลาฉนาก พวกนายจะทำอะไร ฮะ เอ้ย ฮะ ที่แท้พวกนายก็ช่วยพวกเราขอบใจมากนะพวกเรารีบขึ้นไปกันเถอะ
กลับมาแล้ว
ว้า
ยอดเยี่ยมมากบัลลี่ปลอดภัย
ปูปูนายเท่สุดๆเลย
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูนต้องขอบคุณลูกปลาฉนากที่ช่วยตัดสาหร่ายที่ติดใบพัดพวกเราถึงรอดกลับมาได้น่ะปูนปูน
ว้าวลูกปลาฉนากเจ๋งเวอร์
ว้าว ว้าว
โดบี้บ๊อบบี้พวกเธอทะเลาะกันเองบนเรือช่างไม่รู้ความซะเลย
ทุกคน เพราะพวกเราแท้ๆที่ทำให้บัลลี่ต้องจมน้ำ
พวกเราสองคนไม่ควรทะเลาะกันบนเรือเลยอะ
รู้ผิดก็ดีแล้วจ้ะต่อไปนี้ไม่ว่าจะขึ้นรถหรือลงเรือต้องทำตามกฎแล้วก็จำให้แม่นทำตามอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะจ๊ะ
ถูกต้องจดจำและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองน่ะปุนปุน ต่อไปไม่ว่าเด็กๆจะไปไหนกัปตันเรือปูปูก็พร้อมช่วยเหลือปุนปุน
ไปเกาะไห่ซิ
ปูปูพวกเราอยากไปเกาะไห่ซิน
เรือปูปู
ไป ไปเลย สถานีเกล็ดความรู้ เฮ้เฮ้
เด็กๆทุกคนจ๊ะรู้จักกฎในการโดยสารเรือบ้างไหมจ๊ะ 1. ใส่เสื้อชูชีพ 2. จับราวบนเรือให้ดี 3. ไม่วิ่งเล่นกันบนเรือจ้ะ
จำกฎโดยสารเรือไว้ รับรองปลอดภัยแน่ปุ้นปุ้น
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้ะบ๊ายบายนะทุกคน
บ๊ายบายเด็กๆลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น